กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวมาล็อกก็แก๊ก channel นะครับผม วันนี้เรามีทริปเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องนะครับผม วันนี้จะมาแชร์เรื่องการไล่แก๊สออกจากถังนะครับ ไล่ยังไงให้มันหมด ให้มันแรงจนมันหมดนะครับ คือว่าหลายคนผมเข้าใจว่าเวลาแก๊สจะหมดเนี่ย เทคนิคที่หลายๆคนทำง่ายๆก็คือการตะแคงถังนะครับผม ตะแคงคว่ำลงคว่ำไปคว่ำมาครับผม แต่ว่าผมมีอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่ใช้ในการไล่แบบไล่หมดจดเลยนะครับ คือแก๊สจะแรงจนมันหมดเลยนะครับ อันนี้กำลังนึ่งข้าวนะครับผม จะสังเกตว่าแก๊สเนี่ยมันอ่อนมาก คือมันอ่อนจนไม่สามารถจะนึ่งต่อได้จริงๆแล้วต้องเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าหลายๆท่าน คือเข้าใจนะครับว่าเสียดายเพราะว่าเวลาเปลี่ยนแก๊สที่อยู่ในถังยังมีนะครับ ตอนนี้แก๊สแพงมากผมจะมาแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับผม ทำอย่างนี้ครับผม เอาถังเนี่ยลงไปแช่ในน้ำ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆจะหาอะไรมากดลงก็ได้นะครับสมมุติว่าหาอาจจะเป็นไม้เป็นอะไรมาทับลงไปให้มันจมลงไปก็ได้นะครับ พอเพื่อนๆเอาถังแก๊สลงไปในน้ำเสร็จแล้วไฟมันก็จะแรงขึ้นนะครับ แรงแบบนี้จนมันหมดนะครับ จนหมดถังเลยไล่จนหมดถังเลย ไม่เสียแก๊สทิ้งไปเปล่าๆนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือแก๊สก็แพงมากครับผม น้ำมันก็แพงแก๊สก็แพงนะครับผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มาแชร์กันนะครับเพื่อว่าให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผม โอเคนะครับถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวถ้าผมมีเทคนิค ดีๆที่ให้มันเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวผมเอาลงมาแชร์ให้ดูอีกนะครับ ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากๆครับผม